ใน EP นี้นะครับ ผมก็มาต่อจากพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเหมือนเดิมนะครับ ก็ คือวันที่ผมสงสัยนะครับ คือเมล็ดมันเหลือเนาะผมก็อยากลองจะผ่าดูแล้วกันว่าข้างใน มันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ผมก็เดามันก็มีเมล็ดข้างในแหละ แต่ก็นะครับ คืออยากจะดูเนาะ โอเคผมวางแป๊บหนึ่งผมจะ เปิดดูแล้วกันนะครับ โอ้โห คือพี่ก็ สีสันก็คือมัน น่ากลัวเม็ดใหญ่อะดูดิ โอเคนะครับเราจะเริ่มผ่าเลยนะครับ วันนิ้วบังนิดนึง คือผมไม่มีแบบที่แบบ ที่วงที่วางดีๆเลยดูดิ ผมแล้วผมจะวางไง ผมจะเริ่มวางเฉียงๆแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ ดีเยี่ยมไปเลยนะครับ โอ้โหหนังกระติกเอาไว้ยิงนก โอเคครับ เราจะเริ่มผ่ากันเลยนะครับ มันก็ยังต่ำอยู่ดีเลย ไม่เป็นไรไม่วางไปพื้นแหละ โอเคนี่แบบนี้เลย มือ ดำขี้เลยตอนนี้มือ โอ้โห มานะ โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ผมว่า ผมต้องใส่ถุงมือก่อนเนี่ย โอ้โหดูดิ นี่ ข้างในก็ เป็นเมล็ดมันนะครับ โอ้โหแต่มันเมล็ดมันอยู่แบบข้างบนนะคล้ายๆพริกหยวกคล้ายๆพริกหวานอ่ะเห็นไหม มันจะอยู่ข้างบน โอ้โห คือกลิ่นแม่งแรงมากเว้ย กินเผ็ด กินเผ็ดแม่งตีจมูกเลยว่ะ เดี๋ยวถ้าเข้าตากูตากูบอดได้เลย โอ้ อันตรายนะครับ ระวังด้วยนิดหนึ่งนะครับระวังนิดหนึ่งครับ ได้ละ นี่กินแบบโคตรโคตรแย่เลย โอเคเดี๋ยวเราไปทำ กะเพรากินกันดีกว่านะครับ ไปกินนี้จบแล้วดิคือ พอสุดเนี้ยคือ มันเหมือนกินแบบ กินพริกเผาอ่ะแบบตีขึ้นมาแรงอ่ะดิ ผมอยู่ห่างเนี่ยอยู่หลังกล้องนะแบบ <laughs> กิน เนี่ย คือออกกันตอนเนี้ยดิ เดี๋ยวทำกะเพรากินกันดีกว่านะครับไปจบดีกว่าคลิปนี้